สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กเตือนสติ นักร้องในค่าย หลังมีงานเยอะ พร้อมเปิดเผย รายได้นักร้องแบบนี้ ป๊าดแม่นเตือนสติอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กาคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ ผ่านเฟซนะครับของทางคุณ ทิติวุฒิวารุณนะครับ พี่น้อง เพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ โพสต์ว่า ศิลปินโตเกียว อย่าจ่มว่าเมื่อยเด้อลูกนะครับ สภาพสู ร้องมื้อละ3เพลง ได้ค่าตัวค่าแรงขั้นต่ำวันละ นะครับ คูณ5เท่าพี่น้อง ก็คือบอกง่ายๆค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่คูณ5เท่าไปเลยนะครับ ค่าแรงของนักร้องเพิ่นนะครับ พี่น้อง พอสิ ไม่แส่ฟาดเด้ลูกนะครับ ก็คือว่าง่ายๆสิเอาไม้แส่ฟาดเด้นะครับ จ่มพอลูกๆได้หัวนะครับ พี่น้อง ก็คือว่าง่ายบอสบิ๊กแล้วก็ออกมาโพสต์เล่นๆแล้วก็เชิงแซวเชิงหยอกนั่นแหละครับ พี่น้องนะครับว่า นักร้องในค่ายอย่าจ่มเด้อว่าเมื่อยประมาณเนี่ยครับ สภาพสูร้องเพลงแค่มื้อละ3เพลงนะครับ กับประมาณว่าร้องแค่3เพลง แต่ว่าได้ค่าแรงนะครับ ว่าง่ายๆก็คือเอาค่าแรงขั้นต่ำนะครับ คูณ5นะครับ สมมุติว่าค่าแรงขั้นต่ำ300แม่นบ่พี่น้อง คูณ5ไปก็ตกมื้อละ1,500นะครับ ไหนสิค่าทิปค่าพวงมาลัยที่ได้รับต่างหากอีกประมาณนี้พี่น้อง ความหมายเราก็คือว่า อย่าจ่มว่าเมื่อยเด้อประมาณนี้พี่น้องนะครับ เราก็เว้าเล่นเว้าหยอกนะครับ ผู้ใดจ่มว่าเมื่อย สิเอาแส้ฟาดเด้ประมาณนี้นะครับก็เว้าพอให้ได้หัวได้ม่วนประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นก็ครับนะครับก็มีทาง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ พี่น้องนะครับก็เข้ามาแซวว่า ก็ยินดีนำนั่นแหละครับพี่น้องเพราะว่างานหลายประมาณนี้แล้วก็สิมี ทางน้องสแตมนะครับ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์หยอกคือกันเพิ่นว่านะครับน้องสแตมพิมมาดานะครับคอมเมนต์ว่านั่นมิแต่ว่า5555นะครับ แล้วก็มี FC ท่านอื่นเข้ามาคอมเมนต์ต่อน้องสแตมนะครับ ก็เลยท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อีพ่อลาเว้าเล่นซื่อๆล่ะใจเอาคักพ่อเอ้ยเอ็นดูนะครับ แล้วบัดที่นี่ก็สิมีทางน้องเจนนี่นะครับ พี่น้องนะครับ ถือว่าเป็น พี่ใหญ่นะครับ น้องเจนนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับเจนนี่นะครับ C4 โตเกียวมิวสิกนะครับ ซึ่ง น้องเจนนี่เข้ามาคอมเมนต์ว่า บ่เหนื่อยเลยค่ะ มีงานทำทุกวัน เลิฟมากๆ ชอบทำงานค่ะอีพ่อนะครับ แล้วก็เลยมี FC ท่านอื่นๆนะครับ มาคอมเมนต์ต่อนะครับ จากทางเม้นนะครับของทางน้องเจนนี่ FC ท่านนี้ก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ว่า ลูกสาวคนโตพ่อบิ๊กเก่งเหมือนพ่อบิ๊กสุดยอดมากจ้านะครับ แล้วท่านต่อมาก็คอมเมนต์นะครับ บอกว่าลูกสาวคนโตพ่อบิ๊กก็เก่งเหมือนพ่อละเนาะนะครับ ประมาณนี้พี่น้องก็คือว่าส่วนมากมีการเข้ามาให้กำลังใจนั่นแหละครับ แล้วก็อีก FC อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเด็กนะครับ เด็กๆ สู้ๆเด้อประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับบอสบิ๊กกะเป็นการโพสต์เล่นแล้วก็เชิงจริงนำนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เป็นการบอกเป็นนัยๆกะอย่าจ่มว่าเมื่อยเด้อนะครับ เพราะว่างานเพิ่นหลายครับประมาณนี้พี่น้องนะครับร้อง 3 เพลงได้ค่าตัวนะครับ ค่าแรงขั้นต่ำคูณ 5 นะครับก็คูณเล่นๆไปเลยพี่น้องนะครับ สมมุติ 300 กะอย่างน้อยๆก็ 1,500 มันอาจสิหลายกว่านั้นอีก ในสิค่าทิปค่าพวงมาลัยอีกประมาณนี้พี่น้องนะครับ ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ นอกเหนืออื่นใดก็ขอยินดีนะครับ กับทางค่ายโตเกียวมิวสิคแล้วก็ยินดีกับทางบอสบิ๊กนะครับ เพราะว่างานเพิ่นหลายอีหลีนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยย้านลูกๆ หรือว่านักร้องในค่ายเมื่อยนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นก็เลยโพสต์นะครับเป็นการหยอกเป็นการแซวแล้วก็ให้กำลังใจนำนั่นแหละครับนะครับผมพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ